บุญบ้านนาโมงมื้ออื่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ขออัน ขอกาแฟแถมซื้ออันช่องหนึ่ง
บ้านใกล้เฮือนเคียง เอฟ ซี เฮาบ้านใกล้ๆอยากกินข้าวปุ้น อยากไปหาบ่าวบอยจังซั่นจังซี่โอ้ย
มาได้บ่เฮ้ย
มาได้มาได้นี่ตูบน้อยตูบน้อยว่างอยู่ข้าว
อืม
พี่เท
ปุ้น
อืม
นครับ
กินฟรีเบียร์น่ะมาซื้อนำข่อย
อืม
เทนครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์แม่เห็นไหม
เข้าใจอยู่นี่พี่น้องเบียร์กินฟรี
ข้าวปุ้นกินฟรี
เออบ่แม่นวะหากะเว้าไปบ่ได้นี่อ้าย
เบียร์ เบียร์บ่ได้ฟรีพี่น้อง
กูสิขาดทุนกับบาทนี้โอ๊ย
ข้าวปุ้นกินฟรี เบียร์ซื้อกินค่ะ
บ่ตายละ ข้าวปุ้นกินฟรีกับซีนนะ
เออ
เบียร์น่ะซื้อ
ซีน เบียร์น่ะซื้อจ้า น้ำแข็งเอาออกหายอะ
เบียร์ซื้อน้ำแข็งออกให้
ซื้อเบียร์อันแถมน้ำแข็งบ่เฮ้ย
อืมแต่ทีนี้ให้ให้ลงทุนหน่อยอยู่เฮ้ย เอาไปถือลูก
หนึ่ง อุ้ยแบงก์เก่า ในหลวงรอสิบ เฮาสิสะสมก่อนเอ้ยรออ่ะรอเก้า
เอามาว่าสิเสกเอาเนี่ย
สะสม
มาเทนมันสะสมนะฉันรอเก่า
หนูก็มี
นะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ
สิบ
นี่สิห่อข้าวต้มนี่
อืมไหนจีดำมันห่อแล้วนะเรือในเดียวหนึ่งกระเทินเลย
ไอเอื้อคุณแม่อมรินทร์ของหนู
โอ้ยคุณแม่เหรอ
อย่าไปผูต้นนะ
แอมออกนี่อ่ะ
ข้าวต้มคุณแม่ลูกสาวอีอันอีแม่อมรินทร์
ปาโต
พี่ ได้ประมาณได้คืบหนึ่งอีแม่เลย
ยาวเขือดเนื้อหนาวมือ
ตามใบตองค่ะ
อยากไปนะ
อายำออกอายำออก
ไม่ได้นั่งข้างบนนี่หรอกฮะนั่งข้างบนนี้นะ
เห็นนั่งข้างบนอ่ะอันนี้หนึ่งพันบาทนี่แม่อมรินทร์ เอาไปได้หาขาทำนงทำเนียมยังดอกเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ สาธุบุญนักแม่หลายๆเด้อค่ะได้บุญหลายๆหนึ่งพันบาท ตั้งแต่
อันนี้ลุงต้อยห้าร้อยบาทนี่
อืม
สาธุ
สาธุบุญนำเด้อลุงต้อยเด้อ อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งเด้อจ้า
เราเอาเงิน เราออกก่อนเพราะว่าเราสิออกไป ในเมืองเราสิถอนออกอยู่บัดนี้
ลงทานพัดมี
เอาต้นก็มาตั้งนะแม่
เพิ่มเข้ามาก็ได้นะจ๊ะ
มันบ่อยู่ต่าง
แม่เป็นเก่าไง
มึงก็จับไว้สิ
นะ
เพิ่มมาอีกแล้วสองพันแปะปื้มมาดูค่ะกูสิเขียนสื่อนี่กับบิ๊กนะ นี่กูสิรวมยอดให้เลยนี่
พรุ่งนี้ไม่มีเวลาแล้วนะ
สิรวมยอดก่อน อืม มื้ออื่นมันสิวุ่นวาย
มื้อนี้น่ะ
จักสิลงทานแหน่
มื้อนี้น่ะโอนได้เบิดมื้อเด้อ
ขอบคุณป้าหลายๆเด้อลงทานน่ะเด้อขอบคุณคุณป้ามากๆครับ
ขอบคุณแล้วก็สาธุบุญนำมาทุกคนทุกคนเด้อ
คุณป้า
ลงทานน้ำดื่มเอ้ยน้ำอัดลม
คุณป้าที่ซื้อถ่านให้เฮาตอนนั้นบ่
ใช่แล้ว
ขอบคุณอะไรเด้อคุณป้าอย่างดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อายุมั่นขวัญยืนเนาะไม่เจ็บไม่จน ป้าใจดีที่สุดไม่เคยทิ้งลูกทิ้งหลาน
ไม่เคยเลยสักนิด เอาหากระไดซองสามล้านหนึ่ง
เงินต่างหาหลาน
เนี่ยมันเหี่ยวเลยกันมัน งัวอยู่เทิงเลย
แม่นหัวหัว
มังม่วง
ยังบ่แล้วอยู่ประดำก็
มังม่วงสุภาพสิเป็นหลาไปแล้วเนาะปีนี้
โอ้ยเอื้อยจำเลยจะโค้งเออ
โอ้หลายคนเติบอยู่ดู
อีอึไอ้ก็เสือเสือ
เบิ่งแน่กี้มันกระตุกมันเป็นอะไรเท่น
นี่เด้ยาวได้คืบหนึ่งแม่มันนี่
อืม
แม่น่ะแค่มันใหญ่มาพิเศษซื่อๆมันน้อยมันก็เฮ็ดมันน้อยคือกัน
บ้านใกล้เฮือนเคียง ตีนไก่ก็มีเด้อจ้า
ไม่เบิดว่าตีนไก่จ้ะ
อ้าวไม่ได้
นั่นจะกิน
ยังไหม
เดี๋ยวร่วมก่อน
อะไรแต่บ่เยอะ
ใส่จักใบเลยใบสามบาท
ร่วมยอดก็เด้อพี่น้องเด้อ
สามบ่
ใส่ท้อง ท้องก็จะสามก็ได้
ไปเช้าเลย
ตอนนี้มีอยู่สามคน ร้อยซาว
หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งหกสามสี่
คือคือนะบุญมานโมงเป็นนี่
บ่คือ
คนไทยก็จะสิมาอยู่บนมืออื่นนี่นะ
บ่คือบ่ขึ้นสิไปใช้ แต่ว่ามันจะได้เดินก็ว่าลงในชามขึ้นเลย
บุญมานโมงหามือหาคืนพี่น้องจ้ะ อุ้ยลืมมาตีนไก่ลงมาให้น้องน้ำ อย่าหยัดสุด
รวมยอดทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่
อืม
สอเอ่อหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยบาท สาธ
สาธุบุญเด้อ
ุ
ห่วยต่างนี่ อันนี้กินบ่
หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทพี่น้อง ไปเอาเหล็กเสียเขาเห็ดล่าง นี่ใช่ล่าง
มีสามเหลี่ยม
อืม
พี่มึงเหมือน
สาวสามคนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทนะจ๊ะ สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะฮะ
เฮียใส่เลย
สาธุ สาธุขอให้ได้บุญได้กุศลกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสีแดง
สาวเอื้อยก็เมื่อบริจาคน้ำสิบแพ็คนางก็ได้ อยากบริจาคน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเปล่า เนาะ อยู่ที่ร้านเรามี
แพ็คละสองห้าบาท
น้ำอัดลม ก็มี
การขายให้ผู้ใหญ่ใจดีสามสิบ
วันนี้จะดีว่าข่อยให้แพ็คละห้าสิบโล
เนี่ย ซื้อสีแดงมาเมียน ไปซื้อสีแดงจะไปได้สีชมพู ทาให้หน่อย
ทานน้ำได้เป็นเศรษฐีได้พี่น้อง
ต่อรูปดำ
แค่นี้เป็นพระเจ้า
มาทานน้ำมาทานทานหยัง ทานผัวได้เลยเป็นหยังทานผัวได้
เยอะ
อืม
เปิดหน่อย
ท่านผัวก็ได้เป็นแม่ห้างแม่หมาย
เฮ้ย
อืม
ซิน จะส่งรูปเพิร์ดให้เอื้อยนะ
สองพันบ่นี่นะ ปาโต ตาหนาวมึงเอ้ย
โอ้ย
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
เออไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กตื่นลืม อย่าลืมนะเหลือสองชิ้นเอง ข้าวแม่ครับไปชื่อ
แอดบ่อยโลด
ปานอนอ่ะปานอนไปจ่าย ลงสื่อปานอนคักแน่
แม่ส่ง
ขายของได้ซื้อแต่ของมาให้เขาเห็ด
อืม สานอม
สองสามพัน
สามแสนบ่ยายนะ
แย่กูน่ะบ่ได้ย่างนะเนาะแย่กูนั่นแย่กู
สามแสน
ผู้ใดโมอันธนามากก็เฮาก็เอ่อแขวนต้นแขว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 นเข้าไป
เป็นเรือสูงเสื้อพันบ่พอ
อ้าต้นเฮาคือมาหนาแท้เฮ้ย
มันก็เต็ม เรือเลย
ไผอันถือต้นก็รักษาดีๆเด้อเฮ้ย
โอ้ยบ่เป็นหยัง เก่งหอยเสียไปซ้าย
อืม ร่วมทำบุญนำกันพี่น้อง มื้ออื่นนะคันแม่นโอนมามื้ออื่นก็ สิได้ไปให้ทีหลังเด้อ เพราะว่าเบิ่งแล้วมื้ออื่นนี่คือสิวุ่นๆ
จังวุ่นอะไรอย่าง
สิมาขนของเข้าไปอั่นโรงทานแหน่ สิขนของเข้าไปขายนำ
คนกองไปขายเนี่ย
ขนเข้าไปไว้แล้วแหละของเรา
อืม
สอนะ สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะฮะ สบายดี
สั่งแม่มือเราได้สอบหนึ่งกับน้ำแข็ง
ยังไม่ได้สั่งซ้ำนะ